ผมจะเข้าสู่บทสุดท้ายบทที่สี่ ที่ถ้าท่านได้เรียนบทนี้เวลามีคนถามว่า ผมสนใจแล้ว แล้วผมต้องเริ่มยังไง ผมเข้าใจแล้วว่ารูปแบบธุรกิจบนโลกนี้มันมีห้าแบบผมเข้าใจสองคูณสองเท่ากับสี่เข้าใจห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าแล้วผมรู้แล้วว่าผมต้องสร้างเชิงลึกผมจะไม่ขยายเชิงกว้างเด็ดขาดถ้าผมยังสร้างลึกได้ไม่ดีพอ ผมต้องทำยังไง บอกผมที และนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องสอนเขา เราจะบอกเขาครับว่าสมชาย มันมีสี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำ เราจะยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่า สมมุติว่าจุดเริ่มต้นของเราก็คือกรุงเทพมหานครเป็นจุดที่ท่านมีรายได้เป็นศูนย์ แล้วจุดสุดท้ายปลายทางของท่านคือเชียงใหม่ คือจุดที่ทำให้ท่านนั้นถึงอิสรภาพทางการเงินและเวลา มีรายได้เดือนละแสนถึงเดือนละล้านเรียบร้อยแล้วแบบ passive income ไม่ทำก็ยังได้เงินตลอดไป เป้าหมายคือเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่จะขับรถนะจากจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย ขั้นตอนแรกเราจะต้องเข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทรถก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสมชายขั้นตอนแรกที่ท่าน จำเป็นที่สมชายจะต้องทำนะก็คือสมัคร สตาร์ทไงสมัคร get start เข้าไปในรถเข้ามาอยู่ในบริษัทไงจ๊ะสมัครไงจ๊ะ ถ้าไม่สมัครแล้วไปบอกคนต่อมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ท่านต้องสมัครต้องเป็นสมาชิก นะต้องเป็นสมาชิกก่อนขั้นตอนแรกท่านก็บอกเลยว่าแพ็กเกจในบริษัทท่านนั้นมีแพ็กเกจอะไรบ้างเริ่มต้นเท่าไหร่ สมมุติว่ามีสามแพ็กเกจ เราก็จะบอกเลยว่ามันมีแพ็กเกจดีดีกว่าแล้วก็ดีที่สุด แพ็กเกจคือจริงๆธุรกิจเครือข่ายสามารถเริ่มต้นค่าสมัครได้อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามพัน บาท หกพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่เลย โดยส่วนมากแล้วเขาสามารถสมัครโดยที่ยังไม่ต้องเปิดแพ็กเกจก็ได้แต่เขาจะได้เงินน้อยกว่าเมื่อเขาขยายองค์กรได้ซึ่งคนส่วนมากจะต้องเข้าใจว่าเขาจะต้องอยู่ในเขาจะต้อง เข้าใจแผนก่อนว่าเขาจะทำเงินได้มากสุดๆยังไงเมื่อเขาเข้ามาเรียนในหกเดือนแรกเพื่อสร้างรายได้หกหลักนั่นเองท่านยังไม่จำเป็นต้องอธิบายเรื่อง แผนกับเขาในวันนี้แต่ท่านต้องทำให้เขาเข้าใจก่อนว่าเออมันมีแพ็กเกจแบบนี้นะ เรามีแพ็กเกจเริ่มต้นสามแบบดีดีกว่าดีที่สุดหรือถ้าท่านมีสี่แบบก็ดีสุดๆนะแพ็กเกจแรกเริ่มต้น ห้าพัน บาท นะแพ็กเกจที่สองเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแพ็กเกจที่สามเริ่มต้น สามหมื่น บาทแพ็กเกจดีสุดๆเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทยกตัวอย่าง นะมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะท่านก็อธิบายคร่าวๆเขาฟังแค่นั้นเองว่าอันนี้จะได้รายได้น้อยกว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เขาชอบ นะแพ็กเกจไหนมากที่สุดล่ะให้เขาเลือกเอง แล้วเมื่อเขาเลือกแพ็กเกจไหนแล้วท่านก็พาเขาเริ่มเลยเพราะเดี๋ยวเมื่อเขาเข้ามาเรียนรู้เขาจะเห็นเองว่าจุดที่เขาอยู่นั้นไม่ใช่จุดที่ทำให้เขาได้เงินสูงสุด สิ่งสำคัญคืออย่าไปกดดันเขาอย่าไปผลักดันเขาว่าทำไมไม่เอาสูงสุดล่ะไปยืมเงินคนมาสิ ในบริษัททั่วไป เราหวังว่าเราจะได้เงินมากจากการสปอนเซอร์เขาแต่จริงแล้วนั่นไม่ใช่ mindset ที่ถูกต้องการผลักดันการทำให้คนไปกู้เงินกู้หนี้ยืมสินนั้นเขาไม่ยังไม่มี ไม่ใช่การเริ่มต้นธุรกิจที่ถูกต้องให้เขาเริ่มในจุดที่เขาเริ่มต้นได้แค่เขาเริ่มท่านก็มีคนหนึ่งคนที่จะพาลึกลงไปเรื่อยๆแล้วเพราะท่านจะมีรายชื่อของเขาที่เขารู้จักคนเป็นสิบเป็นร้อยคนให้ท่านขยายลงลึก เขาอาจจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่เขาอาจจะพาซูเปอร์สตาร์ในชั้นลึกๆมาให้ท่านก็ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเท่าไหร่พาเริ่มต้นได้เลย แต่เขาจะเป็นคนที่เสียโอกาสเองถ้าเขาไม่ได้เริ่มต้นที่จุดสูงสุดจุดที่ดีที่สุด เอาละขั้นตอนที่หนึ่งสมัครเลยเริ่มต้นเลยอยากเริ่มต้นเท่าไหร่ สมมุติว่าสมชายอยากเริ่มต้นแพ็กเกจ ฉันมีเงินเริ่มต้นที่แพ็กเกจดีอ่ะ นะ ดีก็คืออ่า ห้าพัน บาทโอเคได้เลยเอาเริ่มต้นสมชาย แล้วอย่างที่สองอ่ะเราต้องทำอะไรนะก็คือ เราจะต้องใช้สินค้าของเรานะสมชาย และเราจะต้องซื้อซ้ำด้วยเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเวลา เวลาที่เราจะขับรถ ไปเชียงใหม่เราต้องเติมน้ำมันใช่ไหม แล้วเวลาเราขับรถไปน้ำมันหมดเราต้องทำยังไงเราต้องเติมอย่างต่อเนื่องใช่ไหมในธุรกิจเครือข่ายการเติมน้ำมันก็หมายถึงการซื้อซ้ำในแต่ละเดือนนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องปลูกฝัง mindset ของเขาเลยว่าถ้าไม่มีการซื้อซ้ำจะไม่มีใครจ่ายเงินให้กับเขา เขาจะต้องเริ่มต้นเป็นคนซื้อซ้ำเป็นคนแรกทุกเดือนทุกเดือนนั่นคือพันธสัญญาถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จเขาต้องซื้อซ้ำเพราะเมื่อเขาซื้อซ้ำองค์กรเขาก็จะซื้อซ้ำคนที่มี mindset ไม่ถูกต้องแล้วไม่เข้าใจจะเห็นว่าโอ้ยต้องลงทุนยังไม่ได้ใครเลย มัน คือการลงทุนไม่ใช่การเสียเงินเพราะทุกธุรกิจเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนท้ายว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นคือสุดยอดธุรกิจยังไงแต่ผมจะพูดให้ฟังตอนนี้ก่อนว่า ในธุรกิจเครือข่ายการดูแลธุรกิจมันถูกมากเช่นท่านซื้อซ้ำแต่ละเดือนเดือนละ สามพัน มันถูกมากเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่น และถ้าองค์กรท่านมีคนสักหมื่นคนและหมื่นคนนี้ซื้อซ้ำล่ะท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ หมื่นคนคูณ สามพัน นี่สามสิบล้านไหมล่ะ หรือสามล้านล่ะ ถ้าท่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะท่านได้เดือนละ สามแสน จนถึงเดือนละสามล้านน่ะท่านไม่พอเหรอ เห็นไหมว่า มันต้องเริ่มต้น mindset ให้ถูกซื้อซ้ำทุกเดือนนะคุณเข้าใจใช่ไหมและคุณต้องบริโภคสินค้าตัวเองด้วยนะ เพราะคุณแค่เปลี่ยนในการใช้สินค้าจากบริษัทอื่นที่เขาไม่จ่ายเงินให้คุณมาใช้ที่นี่แล้วสินค้าของเราดีกว่า เพราะสินค้าของบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ส่วนมากดีกว่าบริษัททั่วไปเพราะเขามีงบประมาณมากกว่าเอาไปพัฒนาสินค้า เอาล่ะสมชายเข้าใจใช่ไหมเข้าใจมีการ auto ship มีการซื้อซ้ำทุกเดือนนะไม่ต้องตามนะเข้าใจนะเยี่ยมเลย เราก็อธิบายขั้นตอนต่อไปต่อขั้นตอนที่สาม เมื่อเราเข้าไปในรถเราเติมน้ำมันแล้วเราสตาร์ทรถแล้ว ทำยังไงให้รถเคลื่อนล่ะสมชาย เราต้องเข้าเกียร์ใช่ไหม ใช่แล้วผมบอกก่อนนะว่าเกียร์ในธุรกิจเครือข่ายนั้นเนี่ยไม่ใช่เกียร์ออโต้ คนส่วนมากเข้าใจว่าสมัครแล้วจะรวยเลย อันนั้นต้องไปหลับแล้วไปฝันเอา ตื่นมาก็ยังไม่รวยครับเพราะเกียร์ในธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่เกียร์ออโต้แต่เป็นเกียร์ manual ที่ท่านจะต้องเข้าเกียร์เองมันถึง รถถึงจะเคลื่อน แล้วเริ่มต้นออกจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วเกียร์หนึ่งที่เหมาะสมที่ท่านควรจะเข้านั้นท่านต้องเข้าห้าครั้งนั่นหมายความว่าท่านควรจะเริ่มต้นสปอนเซอร์คนจริงจังที่พร้อมจะทำแผนนี้กับท่านห้าคนให้ได้การที่ท่านจะได้คนจริงจังอย่างน้อยห้าคนนั้นท่านอาจจะต้องสปอนเซอร์คนถึงสิบคนนะสิบคน หรือสิบห้าคน หรือยี่สิบคน เพื่อที่จะมีห้าคนที่จริงจัง อ้าวแล้วคนที่เหลือทำไงสปอนเซอร์มายี่สิบคน เดี๋ยวเราจะใช้เดือนต่อไปในการทำงานกับเขา แต่เราไม่เคยเห็นคนที่สามารถทำงานกับสายงานเกินกว่าห้าสายงานแล้วได้ผลลัพธ์ดีเลย เพราะฉะนั้นในทุกธุรกิจเครือข่าย การทำสี่ถึงห้าสายงานในแต่ละเดือนนั้น ถือว่ามากเพียงพอแล้วที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นวันจันทร์วันจันทร์ทำกับสายงานที่หนึ่งวันอังคารทำกับสายงานที่สองวันพุธทำกับสายงานวันที่สามวันพฤหัสทำกับสายงานวันที่สี่วันศุกร์ทำกับสายงานวันที่ห้าวันเสาร์อาทิตย์หยุดอีกต่างหาก สุดยอดไหมเล่ามีวันหยุดด้วยทำไปหกเดือนถึงสามปีมีรายได้เดือนละล้าน งานประจำที่ไหนให้ได้แบบนี้ ออกไปทำเหมือนกัน ออกไปสอนคนไม่ต้องทำอะไรหนักหน่วงด้วยสอนก็สอนในห้องแอร์นัดเจอกันตามร้านกาแฟหรือว่าสอนออนไลน์แบบที่ผมทำยังได้เลยเห็นภาพไหมครับว่านี่คือสุดยอดของโมเดลธุรกิจที่ทรงพลังที่สุดอันดับหนึ่งของโลกท่านไม่ต้องขายท่านแค่สอนถ้าท่านสอนไม่เป็นส่งวิดีโอนี้ให้เขาดู เมื่อเราเข้าเกียร์หนึ่งห้าครั้งเราสอนให้สมชายสปอนเซอร์หรืออุปถัมภ์คนได้ห้าคน ตัวของท่าน ก็จะขึ้นไปอยู่เกียร์สอง เพราะอะไร เพราะท่าน แนะนำสมชายมา ชั้นที่หนึ่งของท่านและท่านสอนให้สมชายมีคนห้าคนและเมื่อสมชายนะมีคนห้าคนแล้ว ท่านนะก็จะเลื่อนตัวเองไปอยู่เกียร์สองเพราะสมชายกับท่านจะสอนคนห้าคนให้มีคนละห้าเป็นยี่สิบห้าเห็นภาพไหมครับ และเมื่อท่านและสมชายแล้วห้าคนแรกของสมชายนั้น ไปสอนคนอีกห้าอีกยี่สิบห้าคนเนี่ย นะให้มีอีกคนละห้าเท่ากับท่านนั้นจะเข้าเกียร์สามแล้ว ท่านจะมีคนในชั้นที่สาม ร้อยยี่สิบห้าคน แล้วถ้าคนชั้นบนทั้งหมดนะต่างรู้หน้าที่ของตัวเองดูแลห้าสายงานของตัวเอง แล้วก็ทำให้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนี้มีคนละห้า นั่นหมายความว่าท่านเข้าเกียร์สี่มีหกร้อยยี่สิบห้าคน แล้วเมื่อองค์กรใดมีคนในชั้นที่สี่ หกร้อยยี่สิบห้าคน ท่านก็เหมือนติดเทอร์โบแล้วทันทีเลยเพราะองค์กรนั้นจะเติบโตแบบอัตโนมัติแล้วรายได้ของท่านจะทวีคูณหกร้อยยี่สิบห้าคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ผมกำลังพูดถึงคนในชั้นที่ห้า สามพัน คนครับทุกท่าน และถ้า สามพัน คนซื้อคนละ สามพัน บาทท่านมียอดธุรกิจเก้าล้านบาทต่อเดือนท่านรับเดือนละ เก้าแสน โอ้ my goodness my god นี่ผมกำลังพูดรายได้ที่ยังไม่รวมค่า fast start ไม่รวมค่าจับคู่ไม่รวมค่า unit level ไม่รวมค่านู่นค่านี่ค่านั่นที่ท่านต้องคูณไปอีก สองถึงห้า เท่า ใครครับเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า สิ่งที่ฉันทำมาโดยตลอดไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีและสิ่งที่ฉันกำลังจะทำต่อจากนี้ไป ถ้าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย ฉันกำลังหลงทางในการสร้างรายได้อยู่